อุ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ขนลุกเลยเฮ้ยโยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับซีรีส์เกม BioShock กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งใครที่ไม่ได้ดูตอนที่แล้วนะครับสามารถกดที่ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะครับโดยในคลิปนี้นะครับผมตัดมาจาก live stream ของช่อง MeeSUWAT นะครับผมใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับไม่มีตัดไม่มีเติมอะไรนะครับสามารถดูได้ที่ livestream ของช่อง MeeSUWAT เลยนะครับเอาล่ะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมผมฝากกดไลค์กดติดตามให้คนละหนึ่งทีนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับตอนต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากๆครับและท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่ามีปุ่มสมัครสมาชิกของช่อง MeeSUWAT นะครับสามารถกดที่คำว่าสมาชิกได้เลยนะครับเพียงแค่ห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสามารถเป็นสมาชิกช่อง MeeSUWAT ได้เลยนะครับความพิเศษของสมาชิกช่อง MeeSUWAT นะครับก็คือสามารถดูคลิปได้ก่อนใครเลยนะครับและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เป็นสมาชิกช่อง MeeSUWAT นะครับสามารถโหวตเข้ามาได้นะครับว่าอยากให้เล่นเกมอะไรต่อไปนะครับก็เป็นว่าเสียเวลามาเยอะเลยนะครับไปดูคลิปกันเลยนะครับ เป้าหมายเราคือไอ้นี่ใช่ไหมล่ะจัดการไอ้แอนดรูไรอันที่มันฆ่าเมียเพื่อนเรากิดโอ้ my god วิศพสวัสดีเจ๊เจ๊ไปนอนอะไรในโรงอ่ะ โอ้ที่รัก ฉันเออ มึงหน้าเป็นยังไงวะอยากเห็นวะ มานี่เลยเออ อ๋อโอ้ยเหี้ยจูดูดดื่มเลยกูกูเห็นผีจูบกันกูก็กินเหล้าจังเลยเนี่ยโอ้ตายแล้ว มึงช่วยกูหน่อยไหมพวกอ้าว ไอ้เหี้ยเจอผีกูเจอผีแล้ว Scarlet Witch กูว่าหลัง hello อะไรมึงหากูว่าแล้วล่อซื้อนะเราเอาเงินมาล่อกูเนี่ย เฮ้ย สวัสดีสุดสวยสุดสวยเหรอมึงล้มไป คน โห Big Daddy มึงจะสู้กันไหมเนี่ย อุ้ย <laughs> อับเข้าไปเลย เข้าไป เข้าไปอีก โอเคมึงเอาลูกมึงมาจูนสมอง วาง เออเป็นเด็กดีนะลูกเนาะคุณช่วยฉันอ่ะเออคุณช่วยฉันเหรอ โอ้ ดีนะแฮก <laughs> เฮ้ยกูมึงยิงทำไมเนี่ย เฮ้ยมาลมควันแก๊ส เอาทางไปต่อ แม่งปิดจนได้ไอแอนดูไลอันมันทำการฉีดไอ้นี่นะทุกคนสารที่ทำให้ต้นไม้ตายและไอ้ประตูเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นสารพิษข้างในห้องเนี้ยประตูมันจะปิดไงนี่ไงไปไม่ได้โถ่เอ้ยเราไอ้นี่ได้บอกว่าเราพังตรงนี้ไหม มึงตีก้อนหินเป็นสีเขียวเนี่ยนะคนบ้าตีก้อนหินเป็นสีเขียวต้นไม้ฉัน มันเป็นว่านายเหรอ โอ้ เจ้าแอนดูไรอันไอไรอันจะไม่ใช่พยายามจะปกป้องต้นไม้ก็คือไอ้ผู้หญิงคนนี้ลองฟอร์ดคือเป็นคนที่ผลิตออกซิเจนให้กับเมืองใต้น้ำนี้เพราะว่าคนใต้น้ำใช่ไหมเขาก็ไม่มีอากาศหายใจใช่ไหมล่ะแต่ว่ามีสถานที่อาร์เคเดียเนี่ยโดยการ ผลิตออกซิเจนเป็นหน้าที่ของไอ้ผู้หญิงคนนี้ เออ เออ อีกรอบ เออ โอ้ยโอ้ย โอเค วู้ โอ้ยไฟไหม้ มิสเตอร์บี มิสเตอร์บีนเปล่าเราอะ นี่ไงเราต้องมาเอาไอ้นี่ใช่ไหม อ่าเราได้แล้ว มาดิ เธอเอาต้นไม้นั้นมาใช่ไหมนายจะรออะไรอีกอะใช่ นี่มันสุดยอดไปเลยสุดยอด เข้ามาที่ออฟฟิศของฉันสิลิ้นพัน เฮ้ยแมงกะพรุนเจ๊เฮ้ยแอนดูไรอันมันพอกมันพูดเลยไม่รู้มิสเตอร์ไรอันคุณไรอัน นั่นมันไอ้นี่ลม ไอ้ตัวร้ายมันไอ้นี่ลมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรลมลมยา เรียกอะไรวะเออกูสงสัยแต่ไอ้นั่นตายแล้วเอา มันมันวางพิษไอ้ผู้หญิงโอ้จะช่วยกูตั้งไหน เฮ้ยรหัส นี่เขียนให้เอาเก้าสี่ ห้า ห้าอะไรเจ๊เร็ว ความหวังสุดท้าย เจ็ดหรือสองวะเจ็ดนะเออเดี๋ยวผมขอค้นของก่อนนะเจ๊ เฮ้ยได้ปืนไปเจ๊โดปืนไฟเจ๋งว่ะ เจ็ด สวย นี่ไงกุญแจแล้วเจ๊หลับไม่ชวนเลย <laughs> โอ้เจ๊เจ๊ผมครับเจ็ดอันเนี่ยนะหมายถึงแบบให้หาของมาอย่างละเจ็ดอย่างตามสบายแล้วกันเจ๊เดี๋ยวมารอแป๊บ เฮ้ยมันเรียกแล้วโอ้นี่ไงมันเรียก Little Sister ปรากฏการณ์ใหม่มาขอเรียกลูกแล้ว ลูกออกมาไหม อะไรมึงไม่มีลูก โอ้พ่อพ่อกำพร้านี่ว่ามึงอะโอ้มึงจะเอากูเป็นลูกเหรอโอ้ยเฮียต่อยกูอีกได้ นักเลงนะมึงอะ มึงไม่รอดแล้วล่ะ หาเฮ้ย มึงเป็นพ่อกำพร้าเนี่ยพ่อกำพร้าของจริงวะเนี่ย ตบกูอย่าตบกู Big Daddy เฮ้ยเสียงอัปเกรดปืน อุปกรณ์ yes อัปเกรดอะไรดีวะลูกซองแล้ว นี่ได้อัปเกรดมาแล้ว ยิงรัวขึ้นก็คือไม่ต้องชักกระสุนแล้วอะไรวะเนี่ยอ๋อไปตลาด นี่กูไปซื้อของมาทำยาเลยเนี่ยโอ้พระเจ้า ทางนี้ไปได้เฮ้ย Big Daddy อุ้ย อุ้ยมันสู้กัน เฮ้ยกูก็จอยด้วยดิทางนั้นน่ะ โอ้ โหโคตรรู้ว่าลูกซองอ่ะ ดีว่ะ มิสเตอร์บับเบิ้ลมากูเป็นพ่อให้พ่อตีลูกไม่ดีนะ เดี๋ยวพ่อช่วยเองโอ้ โอ้ โอ้เสียงมึงนี่นะ เป็นไงบ้างลูกสาวไปนอนไปขอบตาดำแล้ว เฮ้ย ถ่ายรูปเลยดาราคู่แฝด นี่ไอ้พวกตี ฮะกูถ่ายได้แค่นี้เหรอโอ้ยไอ้ห่ารำคาญวะ <laughs> ระเบิด อุ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ขนลุกเลย โอ้ยเฉียดหัวเดี๋ยวอุ้ยน้ำโคตรสวยเลย สวยแบบสวยแบบเวอร์อะงงวะ คือสวยเวอร์อันนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้จริงได้ผมว่า อ่ะ Big Daddy อย่านะอย่านะกูไม่ได้ยิงโดนมึงนะเพื่อนเฮ้ยกูไม่ได้ยิงโดนมึงนะกูไม่ได้ยิงโดนมึงนะมึงใจเย็นนะมึงอย่าวิ่งมามึงใจเย็นนะ โอ้กูยิงโคตรแม่นเลยตะกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Big Daddy กูไม่ฆ่ามึงหรอก ไอ้ของลับโคตรน่าเกลียดเลยวางอย่างนี้ <laughs> แม่งที่อัปเกรดปืนวางไว้ตรงนี้อย่างแย่ผมเอา shotgun ที่สุดไปเลยนี่อ่ะปานปานละ สวย <laughs> มีประแจแจกด้วย เออเพย์ฟิล์มโอ้เจอของลับว่ะแต่ไม่เล่นนะ โอ้ยได้ perk คืออะไรวะเนี่ย Listen skirt you talking picture ช่างมาแล้ว อ่ากับดัก กับดักนี่ว่ากับดักนี่ว่าไอ้ยา กับดักนี่ว่ายิงอ่ะเข้าไป โอ้ยเปลืองกระสุนเปลืองกระสุน แป๊บนึงนะ เฮียคู่เมียแม่งวางกับดัก คู่เมียเหรอมึงอ๋อเรือต้องรอจังหวะโอ้ไม่รอแล้วกูเจ็บ โอ้ยมึงกลดังมากเลยอ่ะมึง <laughs> กูรำคาญมึงรู้ไหมเนี่ย Big Daddy อ่ะไปพี่ผมให้พี่เดิน ขอไปนะ เฮ้ย มึงอะไร รอรอบดักกู <laughs> อ่า Little Sister ขอบคุณครับ นี่น้องเขาให้ของขวัญเราอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย smoke อ๋อปล่อยควันพึ่งจะได้ไม่มาโดนเรา ฮะแน่มีนาฬิกานับด้วยแสดงว่าแสดงว่า เฮ้ย โอ้กระสุน electric นี่ได้แล้วสวยครบแล้วทุกคนไป อะไรมึง เราได้ของมาแล้วไปลุยกัน Who is it อ่ะหน้าแหกไป ไป quest สำเร็จเจ๊ไม่ต้องห่วงผมไปซื้อจ่ายตลาดมาให้แล้วไป เนี่ยใส่แก๊สปุ๊บ มันจะทำการให้อากาศดีขึ้นไปแล้วเจ๊บ๊ายบาย นะโมตัสสะบ๊ายบาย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 แต่บ๊ายบายเจ๊ ไม่ได้มีเวลาฝังศพให้นะไปแล้ว เจอกันอ๋อเราต้องไปปิดประตูไอแอนดูไลอันมาส่งพวกมา อาชีพเป่งแล้วไงเฮ้ย Big Daddy มึงมีประโยชน์แล้วล่ะเพื่อนพ่อช่วยผมหน่อย ไปเลยพ่อลุยเลยตามผมมาเด็กไม่ดีมันรังแกผมอะพวกบูลลี่อะพ่อพอไหมมันมาแล้วพ่อ ไหนพ่อเอาไม่เห็นมีเลยเอาพ่อหุ่นยนต์ผมจัดการหมดแล้วพ่ออ๋อมันยิงข้างในกันอยู่ นั่นไงกูว่าแล้วพ่อมาแล้วพ่อพ่อพ่อเข้ามาหน่อย ช่วยผมหน่อยพ่อ โอ้ย โอ้ยเยอะมาก เฮ้ยพ่อมึงเข้าประตูเป็นไหมเนี่ย โอ้ย พ่อช่วยผมหน่อย ยิงมันพ่อจัดการ เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสัน คนเหมือนเลยเอาแน่ เอาพ่อยิงดิ โอ้พ่อโอ้พ่อ <laughs> อ่ะช่วยพ่อไม่ช่วยกูเลยแล้วมึงก็ตามกูมาเนาะ เดี๋ยวพ่อมึงตายไปเถอะ มึงตายพ่อมึงตายเถอะ มึงตายพ่อ <laughs> อุ้ยพ่อผมเกือบตายตีแรงเหมือนกันนะพ่อ ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวผมดูแลต่อเองเขียวแล้วดึงสวิตช์ เย้ ภารกิจสำเร็จ สุดยอดมากพวก พ่อ เฮียมึงเกิดไวมากเลยอะแม่ก็รีคอยอะการไอเนี่ยกระเด็น สวยมันบอกว่ามันจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ใครแปลเข้าใจก็จัดการนะคือรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆแต่ก็ไม่แน่ใจนี่อะไรวะ อุ้ยยา อ้าย security กูเอ้ยกูไม่น่าสะอนเลยงงงงงง เอามีคนนั่งไปแล้วอ๋อฟอร์ดฟอริกโอ้กูเข้าใจแล้วที่ไหนอ่ะขอบอกไว้ก่อนนะจะได้ไม่ต้องงงนะไอตัวละครอย่างแซนเดอร์โคเฮนเนี่ยมันเป็นนักศิลปินในเมืองแรปเจอร์ศิลปินชื่อดังอ่ะตอนอยู่บนแบบพื้นผิวใช่ไหม แต่พอลงมาปุ๊บเขาก็เริ่มแบบสติเพี้ยนเริ่มบ้านู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราทำภารกิจให้เขาถือว่าเรา ต้อง What the fuck is that What the heck is that Is that กูเห็นแมงมุมใช่ไหม โอ้โห มึงมาได้หลอนมาก The hell โอ้โห เออ เออร้อยเมตรเลย เออยิงมันยิงมันลูก Welcome to Fort Frolic ยินดีต้อนรับสู่ Fort Frolic สถานบันเทิงของเมืองแรปเจอร์อันนี้คือปูนปลาสเตอร์นะไอตัวละครเนี่ยมันโรคจิตไงโดยการเอาลูกศิษย์ของมันน่ะที่เรียนกับมันน่ะไม่ก็คนของมันน่ะมาหลอกเป็นปูนปลาสเตอร์เพื่อทำงานศิลปะ ฮะ แกคิดว่า อ้าว มึงคิดจริงเหรอว่าว่ากูจะไปเจอมึงตัวต่อตัวเนี่ยเอ้าเอ้าเฮียมึงเป็นอะไรเนี่ย แม่งบอกให้กูมาหา และกูต้องลงไปใหม่อะไรของมันเนี่ย ดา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  เพสโต ไม่ไม่
Oh God, you sick fuck, let me out of there!
เอ้ย ปล่อยกูออกไปยังนี่เดียว นั่นคือมันบังคับให้ไอ้นี่เล่นเปียโนถ้าสังเกตที่ขาตะเกียมันห่อปูนปลาสเตอร์ไว้ก็คือไม่ให้ขยับได้เล่นเปียโนจนกว่ามันจะพอใจมันบอกให้เราถ่ายรูปเพื่อที่จะให้เราเชื่อแบบเป็นความทรงจำของฉันนะมันบอกนี่ไงมันเอาคนมาหล่อเป็นปูนปลาสเตอร์ไว้อ่าใส่รูปนี่ไงรูปที่เราถ่ายมาเฮ้ยของใหม่ โอ้หน้าไม้ มันบอกมันเห็นเรา เฮ้ย นั่นไงมันไปซะแล้วทะลุกำแพงเป็น the ไอ้นี่เลย กูจะบอกว่า the อะไรวะมีหลายตัวละครมากเลยที่ทะลุกำแพงได้ในซูเปอร์ฮีโร่ เฮ้ยไอ้พวกนี้มัน อ๋อนี่ร่างปลอมเหรอ เฮ้ยไอ้อะไรวะเอาตัวแช่แข็งอ๋อ อะไรวะ นั่น อ้าวจนได้กู
Guess the old grape finally sent someone. Son of a bitch
รู้สึกว่าเจ้านั่นจะส่งใคร มา
wants me to freeze.
ยังหายใจอยู่
Oh, I've got a pose all picked out for you.
เฮ้ยมาแล้วกูไม่น่าเท้าคางดูเลย โอ้ โอ้กูเกือบตายอะไรวะเนี่ย
You say to me?
อ่ะ <laughs> อ๋อตะกี้มันแกล้งไอ้นี่เป็นโดนแช่แข็งไอ้นี่มันนะเนี่ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ยมี Big Daddy เลยโอ้โหโอ้ยโอ้ย Big Daddy ตัวนี้ทำไมธรรมดา โอ้โห โอ้โห กูไม่อยากเจอ Big Daddy แบบนี้เลยน่ากลัว อันนี้ไม่น่าธรรมดาเนี่ยชุดแดงด้วย อะไรมันวะ อืม โอเค โอ้ Bubble Mister Bubble โอ้มันนี่มา
I thought you had forgotten about poor Jasmine, but I'm so glad you didn't.
นี่ เออมัน ได้ได้ดีใจได้ได้ได้เออ
No.
ไม่
No.
ฉันไม่รู้
Something to do with it. I, what?
เออฉันไม่รู้เออ นายจะทำอะไรไม่ไม่เดินได้โปรด
No, don't please.
ได้โปรดฉันไม่รู้หรอกฉันไม่รักเธอนะฉันรักเธอเออตายมันบอก โอ้ โอ้นี่ไงโอ้ภาพนิมิตโอ้ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อ้อลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อ้อลิขสิทธิ์อ้อลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อ้อกูร้องเพลงสู้เลยอ้อลิขสิทธิ์กูอยู่ห้องนี้นานไม่ได้ อุ้ย เจอมาแล้วไอ้อีกคนนึงตามมาตามมาเร็ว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 อีกตัวเดียวตัวเดียว โอเค แม่ง วู้ ถ่ายรูปเลย ได้สามรูปแล้วเหลือรูปเดียว สองชั่วโมงจะเล่นให้จบเฮ้ยทำไมมันแดงวะ Fly away little mouse ไฟบินโอ้ยเหี้ยบ้าอยู่ๆส่งไอ้นี่คนมาฆ่าเรา เฮ้ย โอ้เพลงลิขสิทธิ์อีกแล้วครับพี่ ดื้อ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  ดื้อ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 โอ้ ดื้อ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 ตึงตึงตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อลิขสิทธิ์มาเต้นรำกับกูไหม โอ้โอ้โอ้แย่ลิขสิทธิ์น้องโอ้ มึงเลิกเล่นได้แล้วลิขสิทธิ์ตื้อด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 ื้อ แม่งเพลงโคตร โคตร เออเอากูบรรเลงให้เลยกูวาดยังไงอ้าวฟังไว้นะทุกคนเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงแล้ว ฟังไว้เลย เออ ฟังไว้นะ ตื้อตื้อดื้อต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 ื้อ ปู้ เอาเข้าไปเอาเอาเข้าไปเยอะมากเลยเอาเข้าไปมึงเลิกเล่นเพลงได้แล้ว ฉันขอโทษสำหรับสิ่งนั้นด้วยนะ เนี่ยมันบ้าส่งคนมาฆ่าแล้วกูใช่โอ้ตัวนี้มี Little Sister อีก โอ้ตายแล้วทุกคน ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้ทำอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูยังไม่ทำอะไรกูรู้มึงจะปกป้องน้องเขา พี่ผมรู้ พี่ผมรู้พี่ อันแน่พี่ พี่ ลูกสาวลูกสาวมานี่ก่อนแล้วไอ้นั่นใครเนี่ยอ่ะกูอยากรู้ไหม เหี้ยระเบิดระเบิด ลบ ไอ้ยาแมงวางกับดักล่อ เฮ้ยไอ้นี่ที่เราตามล่า ไอ้ขึ้นไงวะอ๋อนี่ไงทางออกโอ้ตายแล้ว นี่ไง แกฆ่าพวกเขา ไอ้นี่เยอะจริงๆเลย ดีมากนี่ไงตัวสุดท้ายเฮ้ยแต่มีเสียงไอ้นี่ Little Sister นี่ อ้าวงานนี้ก็แหลมดิ โอ้ยห้านัด Big Daddy กูดอง โคตรไวลุกขึ้นสิ Mister Daddy get up เดี๋ยวมึงก็ลืมห้องแล้วเดี๋ยวกูล้างสมองให้ มาเป็นลูกกูไหม สองร้อยสี่สิบบาทขอบคุณเหมือนช่วย Little Sister สามครั้งเราจะได้ไอเนี่ยของโอ้มีแบบมีแบบสองเนี่ยคือแบบแรงขึ้นเหรออันนี้ longer อันนี้ไกลกว่าเดิมอุ้ยอันนี้ไกลกว่าเดิมดีดีวะอันต่อไปก็คืออันนี้น้ำแข็งอะผมอยากได้อันนี้น้ำแข็ง แทนอันนี้เลย เย้แช่แข็งเอ้ย โคตรเจ๋ง ใช้อ่าเสร็จ นั่นไงมันมาแล้ว มันโอ้ กูติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ให้ฉันได้เห็นสิโอ้พระเจ้า มามันช่าง มันช่างสวยงาม นี่ รอเราไปแล้ว แต่ว่ามันเรียกอะไรมาไม่รู้ ทีนี้ไปซะ ไอ้ให้กูไปเหรอไอ้ห่า ใช้กูเยอะนะมึงอะเอ้า เฮ้ย เราสู้มันได้ไปไหนวะ โอ้ยโดนมันอยู่โน่นโอ้บอสไฟ ตายไหม อีกทีนึงอีกทีนึง โอเค วู้ มึงเอากุญแจมาเอ๊ะกูอยากได้ของ อ่ะล็อกเว้ย เฮ็ดหกสิบเก้าบาท โอเค เคลียร์ไปเราลุยกันต่อไปจัดการไอ้นี่ ไลอันเลโน่ไม่ใช่นะมันเดดพูล <laughs> ไป let's go ถึงเวลาจัดการแล้วกลับบ้านแล้วไลอันนะมีกุญแจในการออกมาจาก Rapture กูโทรศัพท์หาใครเนี่ย <laughs> ไหนข้างหน้ามีอะไร ขอดูหน่อยดิ ว้าว อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยว จบ part ไว้เท่านี้ก่อนนะกัน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะ โอเคไหมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ โอเคไหม